ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอะไรที่ไปเจอปักวิ่ง
ปักวิ่ง
ปักวิ่งรายการเดียว
เดี๋ยวเราจุด ไม่ได้ไปอีกสัก
สี่คูณร้อยเมตร สิบสองปีหญิง
มาแล้วไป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 
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ไปอ๋อรู้แล้วใครใส่
ใช่ได้ไปแล้วกูอาชีพเยอะๆที่หนึ่งนะที่สามในป่ามาค่านะคะ
ที่หนึ่งก็ได้นะ
วีรวันคุณครูวีรวันครับ สนามสี่ครับคุณครูนัทยา สนามห้าคุณครูวรัญญาครับ
ตามมาไม่ทัน
ได้ไหมอ้าวได้นะครับอ่านักกีฬาฟังนะครับ การเปลี่ยนตัว
เงียหน้ามาดูหน่อย
บอลและยืนกระโดดไกลในวันพรุ่งนี้นะครับให้นำนักกีฬาอนุบาลนะครับมาแต่เช้านะครับเราจะเริ่มแข่งขันในเวลา แปดนาฬิกาตรงนะครับ เมื่อทำการแข่งขันขว้างบอลและกระโดดไกลเสร็จนะครับในเวลา เก้านาฬิกาขายอยู่นะครับตอนนี้โอ้โหขายดิบขายดีครับ ของไม่พอเห็นผอมานี้ออกไปซื้ออีกแล้วนะ นพดลครับ
เดินเดินเดินผ่านเดินผ่านผมไปได้ไหม
เดินแบบเท่ๆเลยลูกเดินแบบเท่ๆเลยโอ้โหเราเป็นนักกีฬา
เดินเดินผ่านเดินผ่านสองคนไปนะครับ
เรารุ่นใหญ่ครับกลุ่มเราเนี่ย ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ลงเข้าสู่สนามครับ เป็นการพบกันระหว่าง โรงเรียนวัดป่ามะคาบสามัคคีพิทยาคาร นักกีฬาสัมผัสมือ สำหรับผู้ตัดสินนะครับ ได้รับเกียรติจากคุณครู กิรวัฒน์สุจริต คุณครูโรงเรียนบ้านทะล่อนะครับครูโต ครูโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือและ
ทำไมเขาน้อยจังวะกล้องเขา หาช่องไปเลยครับหาช่องไปเลย โอ้คุณนิติวิทย์มางี้แป๊บเดียวครับโทษนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมที่กำลังลงสู่สนามครับ เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีพบกันระหว่าง สำหรับบ้านวังกระดี่ทองนั้นมาในเสื้อสีน้ำเงินนะครับกางเกงดำ วัดป่ามะคาบมาในเสื้อสีม่วงกางเกงดำเช่นเดียวกันนะครับ
สำรองคู่ที่เจ็ด
ฟังนกหวีดก่อน
สามประตูต่อสองครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ อ่าเก่งกันทั้งสองทีมเลย นะครับ อ่าสัมผัสมือ การจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มเมืองสระหลวงของเราครับหรือว่าเมืองสระหลวงเกมประจำปีการศึกษาสอง ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอยุ
วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อเปตอง แล้วก็กรีฑา การแข่งขันในครั้งนี้ของกลุ่มเมืองสระหลวงครับประกอบ
เนี่ย ยังไม่เป็นไรใช่ไหมครับกองเชียร์วัดหาด วันนี้มีฟุตบอลหญิงด้วยนะวัดหาดบุญประโม ครับแต่ก่อนผมฟังฟังกลิ่นพอผมเกษียณไปท่านเปลี่ยนเป็นตาเกลียวเลย เข้าเลยยังไงครับ เข้าไปนะครับเป็นประตูต่อศูนย์หักคุณดู
บอล บอลยังไง
การแข่งขันบ้าน
ถ้าวิ่งคนเดียว มันจะเป็นลิงชิงบอล
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเด็กอนุบาล
สมมติว่านี่เป็นบอล บอลมาปุ๊บ ไอ้เข้าก่อนเลย ไอ้เข้าปุ๊บ โต๊ะ
นี่
เอ็งไอ้โต๊ะไอ้บอสปีกขวาไอ้บอสต้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีชายที่กำลังเข้าสู่สนามครับ รอบนี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนวัดหาดมูลจมูตรงกลาง มารับชมด้วยนะครับมาร่วมพิธีเปิดด้วยนะครับ
มานี่ มานี่ ขอโทษขอโทษกันแล้วต้องช่วยขอโทษกันจะ มามามา มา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  หนึ่งสองสามปุ๊บวังกะดีทองสู้นะมา
ประชาสัมพันธ์ไปยัง คณะกรรมการวอลเลย์บอลนะครับ
มามามาไหวไหวเข้า
เมื่อกี้ท่านประธานกลุ่มได้มา ปรับโปรแกรมนิดหน่อยครับเพื่อความรวดเร็วในการแข่งขันนะครับ
สู้นะอย่าประมาทสู้ตั้งใจเล่น เล่นเป็นทีม
ขอเรียนเชิญครับคุณครูวรัญญาทองเรือง
ละเอียดทุกแมตช์นะ จบแล้วห้าวันนี้เราไม่ตั้งใจเล่นเราแพ้ที่ทำมาเมื่อวานเป็นศูนย์เลยนะมามาหนึ่งสองสาม
คุณครู สุตุ้ยครับ วอลเลย์บอลนะครับ
ไปเล่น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 
เราจะแข่งขันวอลเลย์บอล
เราเสิร์ฟเราเสิร์ฟ พี่หนิงใครหัวหน้าทีม ไอ้ไอ้จันทการ จันทการ กรรมการ เร็ว